สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้ก็มาเจอกับบีบีไลฟ์สไตล์อีกแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้บีพาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำแคบหมูกันนะจ้าแคบหมูน่าทานไหมเอ่ย สดๆกรอบๆเลยนะจ้าเพื่อนๆจ้า เนาะอาจจะมีสองสีนะจ้าเพื่อนๆจ้าเพราะว่าอันนี้อาอาจสีใหม่นิดหน่อยเลยจ้ะแต่ว่าก็กรอบจ้ะ เนี่ย เพราะว่าอัน บีอัน แลนดูจ้ะเพื่อนๆจ้ากลับมากับใหม่จ้ะเพราะว่ามันต้อง มันต้องได้พลิกได้กลับอยู่ตลอดจังซี่นะจ้ะเพื่อนๆจ้านั่นแหละ แต่ว่าก็กินได้บ่ถือว่ากับขมจ้ะเพื่อนๆจ้านั่นแหละ กรอบเหมือนเดิมจ้ะ เนี่ย เนาะ ไปดูส่วนผสมกันเลยจ้าก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ้าเพื่อนๆจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อไปนะจ้า นี่ก็ส่วนผสมของเรานะจ๊ะเพื่อนๆจ้าอันนี้บีใส่หนังหมูเนาะหนังหมูที่แล่มันออกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าไม่มีมันแล้วเนาะ โอ้อันนี้อาจจะติดมานิดหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆหนังหมูที่แล่มันออกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าเนาะ อันนี้ทั้งหมดนี้สองกิโลจ้ะเพื่อนๆจ้า แล้วก็เกลือนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าไม่มีอะไรยุ่งยากเลยจ้า ส่วนประกอบส่วนผสมเราก็มีแค่นี้เนาะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ตอนนี้ก็ บีรอน้ำเดือดอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ต่อไปจ้ะเพื่อนๆจ้าน้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า หลังจากนั้นเราก็จะเอาหมูลงไปต้มเลยจ้ะ เอาหนังหมูลงไปต้มหมดเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า สองกิโล โอ้ ตอนนี้ก็ได้ครบสิบห้านาทีแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า เราก็จะตักหนังหมูพักไว้ให้เย็นนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ก็จะเอาหนังหมูออกพักไว้ให้เย็นนะจ๊ะ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า โอ้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆจ้าหลังจากเราพักไว้ให้มันเย็นแล้วเนาะจ้ะ เราก็จะมาหั่นกันจ้ะเพื่อนๆจ้า ได้เยอะมากเลย มาหั่นกันเลยจ้าเดี๋ยวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้า แล้วก็ตัด หั่นแบบนี้เลยเนาะ ไม่ต้องหนามากนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องหนามากเอาพอดี หรือว่าถ้าเกิดว่าเฮามักใหญ่เฮาก็เอาอันใหญ่เลยจ้า เนาะ ระวังมือเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าเพราะว่าหมูมันค่อนข้างมันเนาะ นี่ หั่นเป็นแบบนี้ออกมาเลยจ้ะ เพื่อนๆเอาหนังมันลงนะจ๊ะเอาหนังลงแบบนี้เนาะมันจะได้หั่นง่ายจ้ะ นี่ เนาะ เดี๋ยวบีขอหั่นก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆจ้าหลังจากที่เราหั่น เสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็จะมาใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือก็กะเอาเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า บีจะใส่อยู่สามช้อนครึ่งนะจ๊ะกะละมังนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า หลังจากนั้นเราก็ปล่อยไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ให้ให้ให้เกลือมันเข้าเนื้อกันนะจ้ะเพื่อนๆจ้า ให้เกลือมันเข้าไปเข้าเนื้อเข้าหนังว่าง่ายๆซะหมักไว้สักประมาณอัน สิบถึงสิบห้า นาทีเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าเนาะ เนี่ย แล้วก็หมักไว้ตรงเนี้ย สิบถึงสิบห้า นาทีเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปจ้า หลังจากที่เราหมักเกลือไว้สิบห้านาทีแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าหลังจากนั้นบีก็จะเอามาใส่ถาด เพื่อที่เราจะเอาไปอบนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าก็ได้สองถาดเนาะ หลังจากนั้นเราก็ เอาไปเข้าเตาอบกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าถ้ามีแดดก็ไปตากแดดเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าเพราะว่าอยู่ต่างประเทศช่วงนี้บ่มีแดดจ้าบีก็จะเอาเข้าไปอบนะจ๊ะ เปิดอ่า พัดลมเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าเนาะ บีก็จะอบเลยจ้ะหลังจากนั้นเราค่อยมาดูกันเนาะอบนานไหมอบนานจ้ะเพื่อนๆจ้ะจนกว่ามันจะแห้งเนาะ คือกันกับเฮาไปตากแดดเลยจ้ะแต่ว่าเฮาใส่เตาอบอย่างน้อยสักประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะอบไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็คอยดูเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ สมมุติว่าหน้านี้มัน เริ่มแห้งแล้วเราก็มากลับกลับกลับเอาให้มันทั่วๆนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะเนาะ หลังจากที่บีได้อบออกมาแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าผ่านไปสี่ชั่วโมงนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าหลังจากนั้นหนังมันก็จะเป็นแห้งเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเนาะ แห้งแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าหลังจากนั้นเราก็จะ ดูขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆจ๋าหลังจากที่ เราอบให้แห้งแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ได้เยอะเลยเนี่ยบีใส่ถุงไว้ <laughs> แล้วบีจะมาทอดให้ดูจ้ะเพื่อนๆจ๋า ตั้งน้ำมันร้อนจัดนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาลงเลยจ้ะแต่ว่าอย่าเอาลงหลายเด้อ เอาลงเทื่อละหน่อย เอาลงแล้วก็คนๆจ้ะเพื่อนๆจ้า แล้วก็กระฟูขึ้นเองของเขาจ้ะ เขาจะฟูขึ้นของเขาเองเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าเราอบหนังหมู แห้งแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าถ้าเราอบหนังหมูไม่แห้งมันจะกระเด็นมันจะแตกใส่เราเด้อเพื่อนๆนี่แหละเคล็ดลับคือต้องอบหนังหมูให้แห้ง ถ้า เพราะว่าอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋ามีแต่อบเอาจ้ะช่วงนี้บ่มีแดดดอกจ้ะเพื่อนๆถ้าหน้าร้อนโอเคตากแดดได้อยู่เนาะ เนี่ยอยู่เมืองนอกก็ทำกินได้เด้อจ้ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ย สวยเลยเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอาขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันจ้ะเพื่อนๆจ้าถือว่า เสร็จแล้วจ้ะเอาขึ้นแล้วก็สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ กินกับส้มตำได้เลยจ้ะเพื่อนๆกินกับส้มตำแกมส้มตำกินกับน้ำพริก กินกับอันก๋วยเตี๋ยวอย่างสิจ้ะ เนาะ บีทำไว้เยอะๆแบบนี้บีก็ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะเพื่อนๆจ้ะเพราะเวลาบีอยากกินบีก็เอาออกมาทอดจ้ะ